มาดูความคืบหน้าการช่วยเหลือค่าไฟสำหรับคนที่ใช้ไฟน้อยล่าสุดกกต.เคาะอนุมัติออกมาแล้วครับ เท่ากับว่าตอนนี้งวดค่าไฟฟ้าเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมนี้คุณผู้ชมบางส่วนที่ใช้ไฟน้อยจะได้รับส่วนลดค่าไฟจากการเพิ่มขึ้นของอัตราค่าไฟฟ้าอัตโนมัติหรือค่า FT นะครับแบ่งเป็น2กลุ่มครับกลุ่มคนที่ใช้ไฟไม่เกิน300หน่วยจะให้ส่วนลดแบบขั้นบันไดในอัตราเดียวกับงวดมกราคมถึงเมษายนที่ผ่านมา ส่วนอีกกลุ่มคือใช้ไฟไม่เกิน500หน่วยจะได้ส่วนลดค่าไฟ150บาทเฉพาะรอบบิลพฤษภาคมรวมแล้วจะต้องใช้งบกลางเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นภายในกรอบวงเงินทั้งสิ้น 10,464 ล้านบาทตามที่คณะรัฐมนตรีเสนอ เบื้องต้นคาดว่าจะช่วยเหลือประชาชนได้กว่า 20 ล้านครัวเรือนและทันรอบบิลเดือนพฤษภาคมนี้ครับ